สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์
เริ่มต้น เราจะมาทดสอบอุปกรณ์ว่าเครื่องคอมพิวเตอร์ของท่านรองรับการเขียนโปรแกรมระบบใหม่หรือไม่
โอ้ก็ยกต่อแล้วนี่
โดยเริ่มจากขั้นที่หนึ่งให้เราดาวน์โหลดโปรแกรมซึ่งผมเขียนขึ้นมาใช้ในการทดสอบตามลิงก์นี้ ผมก็ทำการโหลด ไฟล์ชื่อ LTAX Add-on สอง เมื่อคลิกดาวน์โหลด โปรแกรมก็จะถามว่าเราจะเปิดหรือจะเซฟ ให้ทำการเซฟไฟล์ลงในเครื่องเราตอนนี้เซฟเสร็จแล้ว ก็ทำการแตกไฟล์ออกมานะครับ ก็จะได้ไฟล์ชื่อ LTAX Add-on สอง ให้เราดับเบิลคลิกเพื่อรันโปรแกรม เมื่อเรารันแล้วให้เราสังเกตที่มุมด้านล่างขวามือจะมีไอคอนเล็กๆสีฟ้าขึ้นมา นั่นคือโปรแกรมเราได้ทำงานแล้ว คราวนี้หากเราต้องการเรียกดู ให้เราเข้าเบราว์เซอร์ แล้วเลือก localhost ตามด้วยโคลอน เลขเก้าสี่ตัวนะครับ ถ้าหน้าจอแบบนี้แสดงว่าเราเรียกไม่สำเร็จ หมายความว่าเรายังไม่ได้เปิดฐาน LTAX ให้เราไปเปิดฐาน LTAX ฐาน LTAX อยู่ในโปรแกรมชื่อนี้นะครับทำการสตาร์ทการทำงาน แล้วก็มารีเฟรชดูอีกครั้งหนึ่ง ก็จะเห็นว่าโปรแกรมเราเรียกดูได้ ลองค้นหานะครับ ชื่อนาย ข้อมูลที่มีชื่อคำว่านายอยู่ด้วยก็จะขึ้นมาหมด เราคลิกดู ก็จะได้ว่ามีที่ดิน และก็มี สิ่งปลูกสร้าง อะไรบ้าง นะครับเราคลิกดูได้ โอเคครับผมทดสอบ